ยินดีกับชัยชนะของชาติพยัคฆ์ด้วยครับวันนี้
ขอบคุณครับ
โอ้โหต้องบอกว่าเป็นอีกไฟต์หนึ่งที่ระทึกใจมากจริงๆนะฮะแล้วก็ค่อนข้างที่กดดันสำหรับชาติพยัคฆ์พอสมควรเพราะว่าลุ้นสัญญาวันใหญ่
ครับ ครับผม
นะการเตรียมพร้อมก่อน เป็นไงบ้างสำหรับไฟต์นี้
ก็เตรียมพร้อมมาเต็มที่ครับก็ซ้อมมาเต็มที่ตามเกมครับแก้
ประมาณกี่เดือน
ประมาณชกเสร็จก็พักประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วก็กลับบ้านกลับอะไรแล้วก็กลับขึ้นซ้อม1 เดือนเต็มเลยครับ
เดือนหนึ่งเต็มๆที่มาซ้อมที่เกียรติเพชร
ครับ ใช่ครับเพราะว่ามันต่อเนื่องเลยครับ
นะ กับคู่ชกคนนี้หลังจากที่ประกบมาเจอกับคมเพชร
คุณเพชรครับ
รู้สึกไงบ้าง
ก็ รู้สึกดีใจครับก็รู้สึกแบบว่าน้องเขาเก่งครับก็คิดว่าผมก็น่าจะลองสักตั้งครับ คิดว่า ผมน่าจะทำได้ครับก็วันนี้ก็ทำได้เลยครับ
นะแต่ของเราเนี่ยที่ผ่านมาก็คือชนะน็อกคู่ต่อสู้มา4รวด4 ไฟต์รวดเลย
ใช่ครับใช่ครับครับ
แล้วก็ไฟต์นี้เป็นไฟต์ที่5 ที่ลุ้นถึงสัญญาถ้าหากว่าเราน็อกเขาได้
ครับ ครับผม
สวยๆก็มีโอกาสที่จะได้เซ็น
ใช่ครับ
นะนี่คือความกดดันที่ถาโถมเข้ามา
ใช่ใช่ครับ
นะยกแรกเปิดเกมบุกเลย
ใช่ครับก็
หวังน็อก
หวังก็หวังขอสักทีเดียวครับก็ แต่ไม่ลงครับน้องก็แข็งครับ
แต่ยกแรกเนี่ยเราก็ได้นับ 8นะ
ใช่ใช่ครับได้น้ำแปดครับน้องก็
อ่าฮะ
ยอมรับว่าทนมากครับก็ โคตรอึดครับ
อดโคตรอึดเลย
ใช่ใช่ทนมากครับ
หลังจากที่ผ่านยกแรกไปเราได้นับ8คำไปแล้วความมั่นใจในตอนนั้นเป็นไงบ้าง
ก็ความมั่นใจก็ตอนนั้นก็ยังไม่แบบว่ายังไม่เต็มร้อยครับเพราะว่า น้องก็ แกร่งครับก็มีฮึดได้ตลอดครับก็ ผมก็ไม่ได้ประมาทครับก็คุมไปเรื่อยๆก็ออกไปตามเกมเลยครับ
นะ จนกระทั่งในช่วงของยกที่2นะยกที่2ทางด้านของชาติพยัคฆ์เนี่ยมาพลาด
ใช่ใช่โดนแตกกับก็มอง
โด นแรงโดนศอกหรือว่าโดนอะไร
ไม่แน่ใจว่าโดนศอกก็โดนหมัดครับน่าจะโดน หมัดโดนศอกเนี่ยนะครับ
อ่าฮะ
ก็ตาซ้ายมองไม่เห็นมองเห็นตาเดียวก็ ทำให้ต่อยยากครับก็ ถอยถอยอย่างเดียวก็เลือดมันเข้าตาก็เช็ดเช็ดออกครับ
โอ้ เลือดเข้าตาด้วย
ใช่ครับมองไม่เห็นเห็นอยู่ตาเดียวครับ
ทำไงล่ะตอนนั้น
ก็ต้องถอยถอยถอยตั้งรับก่อนครับ
ประคองเกมให้หมดยกไปก่อน
ใช่ใช่ใช่ครับให้มันยุบไปก่อนครับ
นะฮะตอนที่หมดยก2ไปความมั่นใจของชาติพยัคฆ์ตอนนั้นเป็นไง
ก็คิดว่าตอนนั้นก็80กับ80%แล้วครับก็ใช่ครับ
อ่าฮะ
เหลืออีก20%แต่ก็ไม่ประมาท
ทางทีมงานว่าไงบ้างช่วงพักช่วงให้น้ำ
ก็ทางทีมงานก็ บอกว่า ฮึดหน่อยอีกยกเดียว ก็ผมก็ ทำได้ครับ
ยกสุดท้ายออกมาแผนการชกมันต่างจากเดิมยังขนาดไหน
ก็ยกสุดท้ายก็ แบบว่าผมก็ตาเวลาโดนก็เลือดมันไหลไหลตลอดครับก็ไม่ได้ไปแลกครับก็ต่อยตั้งรับก็ดักติดักต่อยเอาครับ
อือหือ
ก็ไม่ได้
แล้วเราอาจจะเรียกว่าอาจจะผิดแผนไปซะหน่อย
ใช่ ใช่ใช่ครับไม่ได้ก็ไม่ได้เดินก็ไม่ได้เดินเข้าหาครับก็ต่อยแบบตั้งรับเพราะว่าตาซ้ายก็มองไม่เห็นครับเลือดมันเข้าตาครับ
อ๋อนี่ก็ถือว่าเป็นจุดอย่างหนึ่งที่ทำให้แผนอาจจะเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม
ใช่ใช่ใช่ก็ทำให้ก็ไม่ได้เดินทำคู่ต่อสู้ครับ
แต่ก็ชกในเกมของเราว่างั้นนะครับคุมเกมมาไว้
ใช่ใช่ครับ ครับ
ครบยก มั่นใจว่าชนะแน่นอน
มั่นใจครับเพราะว่าผมได้นับยกแรกก็ น่าจะนำอยู่สอง
ใช่นะครับแล้วก็ได้รับชัยชนะขึ้นมาจริงๆด้วยนะครับแต่ว่าก็น่าเสียดายนิดนึงตรงที่ว่าสัญญาไม่มา
ครับผม ใช่ครับ <laughs> ก็
นะ
ไม่เป็นไรครับก็คิดว่าก็ผมก็ยังทำไม่ดีพอครับ
นะงวดหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับแต่ว่าไฟต์นี้โดยภาพรวมแล้วพอใจมากน้อยขนาดไหน
ใช่ใช่ครับ ก็พอใจมากครับก็แบบว่า ก็ตั้ง พอใจมากต่อยได้ตามแผนตามที่เราวางไว้ครับ
อือหือ
ก็แต่มาพลาด ยกสองพลาดแตกแล้วก็ทำให้ไม่ได้ต่อยตามเกม2-3ครับ
ครับจุดที่เราจะต้องไปปรับปรุงแก้ไข
ก็ผมก็น่าจะเปิดหน้าเลยครับก็ชอบบวกชอบแลกครับจะเปิดหน้าอย่างเดียว
อ๋อเปิดเรียกว่าเปิดรับหมัดคู่ต่อสู้มากไปหน่อย
ใช่เปิดรับหมัดครับเปิด รับตลอดครับก็โดนตลอดครับเวลาต่อยมา
เออฮะ นี่ก็ต้องกลับไปแก้ไขตรงจุดนี้เพิ่มขึ้นมากขึ้นกว่าเดิม
ใช่ใช่ครับก็ครับ
นะฮะ จะว่าไปแล้วที่ความกดดันในไฟต์นี้ก่อนหน้าการชกเนี่ย มากมายขนาดไหน
ก็ไฟต์นี้ยอมรับว่าผมก็ไม่ได้กดดันเท่าไหร่ครับเพราะว่า ทุกๆไฟต์ผมก็มาต่อยก็ผมก็เป็นต่อตลอดก็ไม่ได้ก็โคตรกดดันครับแต่ไฟต์นี้ก็เป็นรองครับก็ต่อยได้ต่อยตามเกมก็ไม่ได้กดดันอะไรครับ ก็ทำได้ดีครับ
นะ จะว่าไปแล้วเนี่ยพูดถึงว่า เป้าหมายต่อไปของทางชาติพยัคฆ์สำหรับ ONE ลุมพินี
ครับ
ก็ยังตั้งไว้ที่เดิมก็คือต้องมีสัญญามาให้ได้
ก็ต้องทำให้ได้ครับสักวันครับ
นะ
ครับผม
คาดว่าสักปีหน้า ตอนนี้เดือนที่พฤศจิกาแล้ว
ก็ ครับครับ ก็คาดว่าครับ
ก็คาดได้จะเป็นอย่างนั้นนะครับ
ครับผม
กับมวยไทย5ยกสักนิดนึงนะฮะตอนนี้ก็ คงจะสลับกันไปหรือว่าจะมาเน้นที่มวย3ยก
ก็แล้วแต่ป๋าแล้วก็แล้วแต่พี่เดียครับแล้วแต่โปรโมเตอร์ประกบมาครับก็ผมก็ต่อยได้หมดครับ3 ยก5 ยกครับ
ไม่เกี่ยง
ก็ไม่เกี่ยงครับ
นะครับนะฮะอ่ะไฟนี้เชื่อว่ากองเชียร์ของชาติพยัคฆ์เยอะเลยทีเดียวนะที่
เยอะเยอะมากครับ
ชมอยู่หน้าจอแล้วก็ในเวทีสังเกตดูฟังเสียง
ใช่ใช่ครับ
กระหึ่มเลยคุณอยากจะบอกอะไรเขาบ้าง
ก็ฝากขอบคุณครับที่มาเชียร์ผมในสนามแล้วก็หน้าจอทีวีครับแล้วก็ขอบคุณแฟนมวยทั่วประเทศและ ชาวภาคใต้ที่เป็นกำลังใจให้ผมครับและก็ FC ชาติพยัคฆ์ ศักดิ์สตูลครับ
ครับผมนะครับขอให้โชคดีครับในครั้งต่อไปครับ